นั่งรถไฟเที่ยวเมืองไทยไปกับรฟท.สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
ไปตามรางขนานไกล คนยืนรอรถไฟ พูดฟังดังอีกแล้วเช้าวันใหม่
นี่คือเสียงหวูดของรถจักรไอน้ำขบวนประวัติศาสตร์ที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนำออกมาให้บริการแก่ประชาชนเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับเส้นทางในวันนี้ขบวนรถไฟหัวจักรไอน้ำสุดพิเศษจะนำพาคณะนักท่องเที่ยวนั่งรถไฟไปบอกรักแม่ตามเส้นทางกรุงเทพ ครั้งนี้โดยเฉพาะคุณแม่ที่มาเที่ยวกับลูกๆมีความสุขสนุกสนานตื่นเต้นกับการได้เห็นรถจักรไอน้ำค่ะ
ขบวนพิเศษวันนี้นะครับกรุงเทพนครปฐมเนี่ยถือเป็นความพิเศษที่เราจัดขึ้นในเทศกาลสำคัญนะโดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับในการจัดรถที่ผมบอกว่ามีความสำคัญและเป็นไฮไลท์ก็คือว่าเรามีการนำรถจักรไอน้ำนะครับซึ่งขณะนี้เหลือไม่กี่ประเทศแล้วในโลกนะครับที่สามารถใช้งานได้ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ยังมีรถจักรไอน้ำชนิดนี้ใช้งานอยู่นะครับ
สำหรับการจัดเส้นทางเดินรถไฟขบวนหัวรถจักรไอน้ำการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเปิดให้บริการในวันสำคัญปีละ 4 ครั้งเท่านั้นค่ะคือทุกวันที่ 26 มีนาคมซึ่งเป็นวันสถาปนากิจการรถไฟไทยวันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติวันที่ 23 ตุลาคมวันปิยมหาราชและวันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติค่ะซึ่งก็จะมีการจัดเส้นทางเดินรถจักรไอน้ำที่หลากหลายเพื่อให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวกับขบวนรถไฟประวัติศาสตร์นี้ค่ะ
อยากจะไปนั่งขบวนรถจักรไอน้ำรถจักรไอน้ำถือเป็นรถไฟที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับปู่ย่าตายายมานั่งขบวนรถจักรไอน้ำสายประวัติศาสตร์ใน4เส้นทางนะครับปีหนึ่งจะจัดแค่4ครั้งครับผม
การเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปยังสถานีรถไฟนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะตลอดการเดินทางด้วยขบวนรถไฟหัวรถจักรไอน้ำในครั้งนี้นักท่องเที่ยวต่างตื่นตาตื่นใจกับทิวทัศน์สองข้างทางบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและใบหน้าแห่งความสุขค่ะ
วันนี้เป็นเพราะว่าได้ยินว่ามีการแบบวิ่งของหัวรถจักรไอน้ำอะค่ะ ก็เลยสนใจก็เลยมาวันนี้
เคยได้ข่าวเรื่องรถจักรไอน้ำเนี่ยวิ่งปีละประมาณ 3-4 ครั้งอยู่แล้วค่ะ
ก็อยากให้มาเที่ยวทางรถไฟนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่บางทีเราขับรถอย่างเงี้ยรถติดแต่ว่ารถไฟเนี่ยไม่ติดแล้วก็ได้บรรยากาศวิวสองข้างทางสวยมาก
ที่มาขบวนนี้เพราะว่าลูกชายอยากจะขึ้นรถไฟโบราณได้เห็นรถจักรไอน้ำค่ะ แล้วก็เหมือนเที่ยวที่พิเศษมีเฉพาะ 4 ครั้งต่อปีแค่นั้นค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสมาค่ะ
ค่ะมันเป็นทริประยะสั้นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของความรู้ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ พร้อมทั้งความสนุกในครอบครัว อยากให้ใครหรือครอบครัวไหนที่มีเวลาว่างอะไรเงี้ยค่ะ มาร่วมเดินทางด้วยขบวนประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยนะคะ
สนุกมากค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงสถานีรถไฟนครชัยศรีกันแล้วนะคะ สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นเส้นทางวิ่งของรถไฟสายใต้ ที่ยังคงหลงเหลือเสน่ห์ความเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ ที่ยังคงงดงามไว้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เป็นสิ่งที่บอกว่าเราทุกคนเดินทางมาถึงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันแล้วนะคะ จากนั้นเราออกเดินทางกันต่อด้วยรถบัสค่ะ เพื่อมุ่งหน้าสู่วู้ดแลนด์เมืองไม้ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บสะสมงานไม้แกะสลักที่หาชมได้ยากจำนวนนับพันชิ้นเลยนะคะ มีส่วนจัดแสดงทั้งภายนอกและภายในอาคาร ซึ่งด้านนอกจะมีการจัดวางรากไม้เก่าแก่ อายุหลายร้อยปี ตกแต่งให้เข้ากับสนามหญ้าสีเขียว และต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ได้อย่างกลมกลืน ร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านในอาคารก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ เพราะมีการจัดแสดงงานไม้แกะสลักไว้ในแต่ละห้องอย่างตื่นตาตื่นใจอลังการมากเลยค่ะ
แนวคิดคือเราต้องการที่จะโชว์ชิ้นไม้นะครับเนื้อไม้ที่แกะสลักเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้มาชมนะครับเรามีเป้าหมายอยากจะให้นักศึกษาหรือว่านักเรียนเนี่ยได้เข้าเที่ยวชมมากๆครับเพราะตรงนี้เราสามารถเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้มีองค์ความรู้ต่างๆ ได้มากมาย เรื่องราวดีๆ ที่นี่นะครับมีมากมายนะครับก็อยากจะเชิญชวนท่านที่อยากจะมาเที่ยวชมที่นี่นะครับมารับความรู้หรือมาดูนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้กับอนุชนรุ่นหลังของเราต่อไปว่าไม้เนี่ยนะครับที่ตายไปแล้วเนี่ยถ้าเรานำมาปรุงแต่งเราก็จะมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ
ประทับใจกับผลงานศิลปะทุกๆชิ้นนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ จะได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ได้เห็นความอลังการ ความประณีตของผลงานนะคะ
รู้สึกชอบอะค่ะ เพราะว่ามันสวยมากอลังการมากค่ะ
ก็นับว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะนะครับ โดยเฉพาะรากไม้ที่หายาก ซึ่งมีความงดงามวิจิตรตระการตามากครับ เป็นสมบัติของลูกหลาน ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยไม้ใหญ่ๆนี้ก็หาได้ยากแล้วครับ อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับผม
จากนั้นก็มากันที่วัดบางพระค่ะ วัดแห่งนี้อยู่ติดริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือที่เรารู้จักกันในชื่อแม่น้ำท่าจีน มาที่นี่อย่าลืมแวะกราบสักการะรูปปั้นหลวงพ่อเปิ่นอดีตเจ้าอาวาสที่ประชาชนให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ และอีกสิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงวัดบางพระก็คือการเช่าวัตถุมงคล เพื่อเป็นการนำสิริมงคลติดตัวกลับไปด้วยนะคะ และภายในวัดแห่งนี้ยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงาม วิจิตรการตาเป็นอย่างมากค่ะ สะท้อนถึงแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันทำนุบำรุงวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และหากใครสนใจอยากจะไปชื่นชมบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนอย่างใกล้ชิดแถมยังได้ช้อปปิ้งเลือกซื้อของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมอีกมากมาย ก็มากันได้ที่ตลาดน้ำวัดลำพญาค่ะ มีกิจกรรมให้ครอบครัวได้ทำร่วมกันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารปลาบนแพริมแม่น้ำหรือจะเดินชิมช็อปของอร่อย ร้านดังขึ้นชื่อมากมาย ได้ของฝากติดไม้ติดมือกันทุกคนแน่นอนเลยค่ะ มาจังหวัดนครปฐมทั้งที จังหวัดที่มีการเพาะกล้วยไม้มากที่สุดเป็นลำดับต้นๆของประเทศ ก็ต้องมาเดินเลือกชมที่แอร์ออร์คิดฟาร์มกันนะคะ ที่นี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แห่งแรกของประเทศไทย มีการจัดวางกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายสีสัน ให้ลูกค้าได้เดินเลือกชม และเลือกซื้ออย่างใกล้ชิดค่ะ ที่ฟาร์มแห่งนี้ยังมีห้องทดลองสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อผสมสายพันธุ์ใหม่ๆ เกิดเป็นกล้วยไม้หลากหลายสี สวยงามมากเลยนะคะ และยังมีพันธุ์กล้วยไม้พระราชทานนาม จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถึง2สายพันธุ์ค่ะ คือพันธุ์รักตศิริน และพันธุ์ม่วงราชกุมารี ทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นกล้วยไม้ตระกูลหวาย ซึ่งดอกของกล้วยไม้เป็นสีม่วงที่มีความโดดเด่น สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ
เราก็มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างแบรนด์ แอร์ออร์คิด ของคุณพ่อเนี่ยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับเราก็ต้องพยายามทำอะไรที่มีความแปลกใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่มช่องทางการขาย เราก็เลยคิดที่จะทำซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ขึ้นมา ให้คนได้เดินได้เห็นมีกล้วยไม้ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะในราคาส่งครับถ้าผ่านมาเที่ยวแถวนี้ผ่านมาเที่ยวตลาดน้ำวัดลำพญานะฮะก็เชิญแวะเที่ยวที่แอร์ออร์คิดขอเชิญชวนนะครับ
ก็อันนี้เนี่ยเป็นคนชอบกล้วยไม้อยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยพอมาเจอกล้วยไม้เจอเจ้าของร้านที่ดีๆ เจอพนักงานโอเคหมดเงี้ยค่ะ มันก็ happy ดีนะ ตกแต่งร้านเนี่ยถือว่าโอเคเลยค่ะ ดูง่ายเลือกง่าย
ขบวนรถไฟหัวรถจักรไอน้ำนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมายค่ะ แม้จะเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็เชื่อได้ค่ะว่าภาพแห่งความทรงจำเกี่ยวกับขบวนรถไฟประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ จะอยู่ในใจของใครหลายต่อหลายคนตลอดไปค่ะ
สำหรับความประทับใจสำหรับทริปที่ไปท่องเที่ยวกับการรถไฟในวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือการที่ได้พาคุณแม่มาเที่ยวนะครับ จะเห็นว่าการท่องเที่ยวกับรถไฟนะครับสะดวกสบายมีความปลอดภัยนะครับผมบรรยากาศดีนะครับวิวดีนะครับสองข้างทางก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ อากาศก็ดีนะครับได้เห็นวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนไทยนะครับ ว่าความเป็นจริงแล้วในทุกวันนี้นะครับทุกคนจะใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบกันนะครับ ลองมาใช้ชีวิตแบบ slow life ช้าๆดูบ้างนะครับแล้วก็จะพบว่าคุณจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวกับการรถไฟไทยครับ
มีความประทับใจมากมีความสุขที่ลูกๆรักเรา แล้วก็พาเรามาเที่ยวในวันแม่ทริปนี้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจไปท่องเที่ยว โดยรถไฟขบวนหัวรถจักรไอน้ำกับการรถไฟแห่งประเทศไทย กิจกรรมครั้งถัดไปจะจัดขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคม 2559 นี้ค่ะ ติดต่อสอบถามเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1690 นะคะ ภาพความประทับใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง มานั่งรถจักรไอน้ำเที่ยวเมืองไทยดูสักครั้งนะคะ แล้วคุณจะหลงรักค่ะ สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย